10 นิ้วขอพนมก้มกราบสวัสดีครับผมตรวจผลหวยออมสินประจำงวดวันที่1ธันวาคมก่อนอื่นนั้นกระผมขอรบกวนเมตตากดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจเพื่อท่านนั้นจะได้ไม่พลาดผลหวยออมสินทุกงวดนะครับผลหวยออมสินประจำงวดวันที่1ธันวาคมครับ รางวัลเลขท้าย6ตัวออกครั้งที่1เลขที่ออก133509 133509เลขท้าย6ตัวออกครั้งที่2เลขที่ออก864 067 864 067เลข3ตัวบนออก509 509เลข2ตัวล่างออก67 6 7 6 7ฟังอีกครั้งนะครับ ผลหวยออมสินประจำงวดวันที่1ธันวาคมครับ รางวัลเลขท้าย6ตัวออกครั้งที่1เลขที่ออก133509 133509เลขท้าย6ตัวออกครั้งที่2เลขที่ออก864 067 864 067เลข3ตัวบนออก509 509เลข2ตัวล่างออก67 6 7 6 7ฟังอีกครั้งนะครับ